จริงๆเวลเกรดเนี่ยตั้งมา เมื่อ 10 ปีที่แล้วนะครับปี 2553 เนี่ยทุกท่านคงทราบกันดีว่าระยะเวลา 10 ปีที่ผ่านมาบ้านเมืองเรา อยู่ในสภาวะแบบไหนนะครับ <coughs> เราผ่านรัฐบาลมา หลายรัฐบาลนะครับ เราก็ยังเติบโตอยู่ได้นะครับตัวผมเองเนี่ยก่อนหน้านี้ก็ยังอยู่ในอุตสาหกรรมงานก่อสร้างนะครับ ย้อนกลับไปตั้งแต่10 ปีก่อนหน้านั้นการเมืองเราก็เป็นแบบนี้ครับแล้วเราก็คิดว่ามันยังคงเป็นแบบนี้ต่อไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับจนกว่าจะหาจุดลงตัวเขาได้แต่ให้มั่นใจว่าเรา ผ่านมาหลายรัฐบาลนะครับแล้วเราก็ผ่านการเมืองแบบนี้มาอย่างต่อเนื่องนะครับเราไม่เคยมีปัญหานะครับเราเติบโตกับทุกปีเรามีอัตราการทำกำไรเติบโตทุกปีนะครับเพราะฉะนั้น โดยส่วนตัวของผมเองเนี่ยกังวลไหมกับสภาพบ้านเมืองสภาพ การเมืองแบบนี้ไม่กังวลครับเราดูตัวเราเราทำ performance ของเราให้ดีนะครับลักษณะของงานก่อสร้างเนี่ยจริงๆแล้ว ถ้าประมูลงานมาได้แล้วเซ็นสัญญาได้แล้วเนี่ยนะครับการเมืองจะเปลี่ยนไปยังไงสุดท้าย งานราชการเนี่ยงานจะไปอยู่ในการบริหารจัดการโดยข้าราชการนะครับเพราะฉะนั้นเราทำกับงานข้าราชการเราก็การเมืองเปลี่ยนเราก็เจอกับข้าราชการคนเดิมที่ดูแลงานให้เรานะครับเพราะฉะนั้นไม่น่าห่วงนะครับในภาคของงานเอกชนเนี่ยแน่นอนแหละสภาพการเมืองมันอาจจะหวั่นวิตกกันบ้างแต่ผมเชื่อว่านะครับนักธุรกิจของเราปรับตัวได้เพราะเราเจอกับสภาวะแบบนี้กันมาด้วยกันนะครับเราทุกคนปรับตัวได้ทุกคนเข้าใจนะครับแม้กระทั่งผู้บริโภคเองก็ต้องปรับตัวก็ต้องเข้าใจ ทำมาหากินในสภาวะ วิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้สภาวะการเมืองแบบนี้เวลเกรดเองไม่กังวลหรอกครับสิ่งที่เราเจอมาเยอะแล้วก็สิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ก็ปล่อยให้เป็นตามกลไกของเขาไปเรามองตัวเราเราโฟกัสที่งานของเราเราเชื่อมั่นในตัวเราว่าเราจะทำมันออกมาได้ดีครับ จริงๆแล้วมันก็มีบ้างนะครับการเมืองที่ขนาด ก่อนหน้านี้ มีการปิดถนนมีการนู่นนี่นั่นขึ้นแต่ในตัวเราเนี่ยเรามองว่ามันเป็นช่วงจังหวะสั้นๆครับมันเป็นช่วงจังหวะสั้นๆสุดท้ายเนี่ย ผู้ประท้วงเองทุกคนหวังดีกับประเทศชาติหมดนะครับทุกคนไม่มีใครอยากจะทำร้ายใครนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อมั่นว่า ลักษณะแบบนี้มันเกิดขึ้นช่วงสั้นๆครับที่ผ่านมาเราไม่ได้มีผลกระทบอะไรนะฮะที่ผ่านมาธุรกิจของเรา เราทำกับใครก็ได้เราทำกับทุกภาคส่วนงานของเรามีค่อนข้างหลากหลายนะครับทั้งราชการก็หลายหน่วยงานหลายกระทรวงนะครับภาคเอกชนเองก็หลายหน่วยงานหลายกลุ่มธุรกิจเพราะฉะนั้นเราไม่มีผล กระทบมากมายนะครับจะบอกว่าไม่มีเลยก็คงเป็นไปไม่ได้แต่มันเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆครับซึ่งผมมองว่าเป็นเรื่องปกติของการทำธุรกิจครับ ถ้าเรามองว่าวิกฤตโควิดสัก 6 7 8 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าให้ผมมองนะผมมองว่า ตอนนี้นักธุรกิจบ้านเราเนี่ยนะครับเริ่มปรับตัวได้ ไอ้ส่วนของราชการเนี่ยไม่ต้องไปพูดถึงราชการมันเป็นวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยงานก่อสร้างมันก็เป็นช่องทาง แรกๆที่รัฐบาลเขาเลือกที่จะอัดฉีดเม็ดเงินออกมานะครับตรงนั้นไม่ต้องเป็นห่วง ไปได้อยู่แล้วแต่ในส่วนภาคเอกชนเนี่ยนะครับ 6-8 เดือนที่ผ่านมาหลังจากเกิดวิกฤตโควิดเนี่ยนะครับเศรษฐกิจหยุดชะงักเนี่ย ผมสังเกตได้ว่า นักธุรกิจบ้านเราเริ่มจับ ปรับตัวได้นะครับเริ่มปรับตัวได้สังเกตเห็นว่างานโครงการบางโครงการที่ชะลอไว้งานโครงการบางโครงการที่เลื่อนออกไปเนี่ยนะครับเริ่มมีการ เรียกเราเข้าไปคุยเรียกเราเข้าไปวางแผนเพื่อที่จะกลับมาเริ่มต้นโครงการมากขึ้นนะครับ ในช่วงครึ่งปีหลังมาเนี้ยนะครับเวลเกรดประมูลงานประมาณ แล้วเข้าร่วมประมูลงานประมาณ 4,000 ถึง 5,000 ล้านนะครับผมมองว่า สัญญาณเป็นสัญญาณที่ดีนะครับของการปรับตัวได้ของนักธุรกิจบ้านเราเพราะตรงนี้ผมว่ามองว่าน่าพอใจทีเดียวสำหรับการปรับตัวแล้วก็การกลับมาของรอบธุรกิจนะครับ จริงๆเงินที่ได้เราแบ่งออกเป็น3ส่วนนะครับส่วนแรกเนี่ยเราไปใช้สำหรับ <coughs> ขยายโกดังนะครับขยายคลังสินค้าขยายหรือเรียกง่ายพวกเวิร์กช็อปพวกอะไรเงี้ย งานก่อสร้างมันค่อนข้างจะ ใช้งานอเนกประสงค์พอสมควรนะครับ งานก่อสร้างสมัยเนี่ยนะครับ เนื่องจากพื้นที่มันแคบ การบริหารจัดการงานก่อสร้างเราพยายามทำให้มันพยายามทำชิ้นส่วนสำเร็จให้ได้มากที่สุดนะครับมันจำเป็นต้องมีพื้นที่ในการจัดการเรื่องพวกนี้ครับทำชิ้นส่วนกึ่งสำเร็จเพื่อเอาไปประกอบที่หน้างานตอนนี้เรามีอยู่มันก็เต็ม นะครับเราปีที่แล้วเราไปซื้อที่ไว้นะครับซึ่งได้เงินมาเราก็เตรียมเอาไปพัฒนาเอาไปสร้างอาคารเพื่อที่จะรองรับงานที่จะเติบโตนะครับอันนี้ส่วนแรก ส่วนที่2เนี่ยใช้สำหรับการ พัฒนาซื้อเครื่องมือซื้อเครื่องจักรนะครับเช่นพวก formwork พวก tower crane พวกเครื่องจักรทุ่นแรงต่างๆซึ่งที่ผ่านมาบางส่วนนะเราเช่าผู้อยู่ นะครับเราคิดว่าถ้ามีการลงทุนซื้อเครื่องมือที่ทันสมัยขึ้นระบบ formwork ที่ดีขึ้นเครื่องจักรเป็นของเราเองใหม่ขึ้นเนี่ยผมว่า เป็นการบริหารจัดการต้นทุนน่าบริหารจัดการต้นทุนได้ดีขึ้น ทำให้ศักยภาพการแข่งขันได้เพิ่มสูงขึ้น แน่นอนผมหลังจากที่ถามว่าวันนี้นะครับผมต้องมาทำบทบาทของผู้บริหารนะครับออกข่าวมาให้สัมภาษณ์จริงๆแล้วตัวตนของเราคือคนทำงานนะครับตัวตนของเราคือเป็นวิศวกรเป็นคนทำงานมาตั้งแต่ต้นเรามีพื้นฐานจากคนทำงานนะฮะเราไม่ได้เริ่มต้นมาจากเป็นนักธุรกิจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวเราเนี่ยเรายังต้อง ทำงานหนักนะครับเพื่อรับใช้ผู้ถือหุ้นผมเองเนี่ยโดยเฉพาะผมเองเนี่ยอายุยังน้อยนะครับบริษัท10 ปีตัวผมเองอายุ40 กว่าปี ผู้ถือหุ้นมั่นใจได้สบายใจได้ผมสามารถทำงานรับใช้ ตอบแทนผู้ถือหุ้นที่ได้ให้ความไว้วางใจให้เราบริหารงานแทนเนี่ยผมว่าอย่างน้อยๆไม่น้อยกว่าอีก20 ปีผมทำงานแทนท่านได้นะครับผมยังมีเวลาทำงานอีกหลายปี ไม่ใช่เฉพาะผมนะครับทีมผู้บริหารของเราเนี่ยนะครับ ระดับ C level ของเราน้องชายผมเนี่ยดูในฝ่ายจัดซื้อ อายุน้อยกว่าผม8 ปีอายุ35 ปีเพราะฉะนั้นเรายังมีคนทำงานในวัยทำงานเป็นบริษัทที่ ทุกคนอยู่ในวัยทำงานทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องพวกนี้ผู้ถือหุ้นไม่ต้องเป็นกังวลนะครับเรายังต้องกลับไปทำงานหนักเหมือนเดิมนะครับเพื่อรักษาการเติบโตให้ได้เหมือนเดิมเหมือนอย่างที่ผ่านมา
ต้องบอกว่าในการกำหนดราคา 2.30 บาทนะครับเบื้องต้นนะครับทางเราพิจารณาถึงความเหมาะสมนะครับเม็ดเงินที่บริษัทระดมทุนได้ นะครับเพียงพอต่อการใช้งานนะครับก็คือต้องบอกว่า 2.30 บาทเนี่ยนะครับโดยปกติเราจะมีส่วนลดให้กับนักลงทุนอยู่แล้วนะครับ ถ้าอิงจากราคา research นะครับราคา research เฉลี่ย นักลงทุนสามารถไปหาได้นะครับเนื่องจากตอนนี้เราไม่สามารถ เปิดเผยข้อมูลตรงนี้แต่ข้อมูลพวกนี้ Public ไปอยู่แล้วนะครับฉะนั้นนักลงทุนไป search หาจากเว็บไซต์ไม่ว่าจะเป็นของ CGS RHB หรือว่า ตัว KTBS นะครับจะมี Research Paper เขาอยู่จะมีราคาที่เหมาะสม ฉะนั้นอันนี้มีส่วนลดข้อที่1นะครับข้อที่2เม็ดเงินที่เราลงทุนได้นะครับข้อแรกเนี่ยสามารถไปขยายโรงงานนะครับขยายคลังสินค้าซึ่งอย่างที่คุณเกรียงศักดิ์ได้เคยอธิบายไว้นะครับ การขยายคลังสินค้าเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญเพราะว่าในงานรับเหมาก่อสร้างไซต์งานก่อสร้างตอนนี้นะครับค่อนข้างถูกจำกัดฉะนั้นต้องมีคลังสินค้าในการทำอุปกรณ์ Precast หรืออะไรต่างๆเพื่อทำงานให้เสร็จลุล่วงตามกำหนดการที่วางกันไว้นะครับฉะนั้นคลังสินค้าจึงมีส่วนสำคัญอีกข้อหนึ่งนะครับก็คือเราเม็ดเงินที่เราระดมทุนได้ส่วนหนึ่งเนี่ยเราไปใช้ในการซื้อเครื่องจักรอุปกรณ์นะครับอย่างที่เราทราบนะครับเวลเกตเพิ่งดำเนินธุรกิจมาประมาณ10ปีฉะนั้นเครื่องจักรอุปกรณ์บางอย่างที่มีความสำคัญบางครั้งเราใช้การเช่า ฉะนั้นถ้าได้เม็ดเงินระดมทุนมาครั้งนี้เนี่ยเราสามารถซื้อเข้ามาเป็นของตัวเองซึ่งจะทำให้เราสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายพวกนี้ลงไปได้ นะครับแล้วก็ส่วนที่เหลือนะครับที่สำคัญก็คือเป็นใช้สำหรับเป็นเงินทุนหมุนเวียนในการดำเนินธุรกิจอยู่ประมาณเกือบ200กว่าล้าน นะครับจะเห็นได้ว่าอย่าง โดยปกติการรับเหมาก่อสร้างนะครับ ตัว เวลาเริ่มบิดงานนะครับเราก็ต้องมีการวางเงินวางประกันผลงานนะครับโดยปกติก็จะวางกัน 10% ฉะนั้นคือถ้าเม็ดเงิน200กว่านะครับเราก็ไปวาง 10% เราก็จะสามารถบิดงานได้คูณเข้าไปครับ multiple ขึ้นไปได้ถ้าโอกาสในการเติบโตนะครับถ้าพิจารณาจาก backlog จนถึง30 มิถุนา63ของเราเรามี backlog ในมืออยู่ประมาณ 1,575 ล้านบาท จะรับรู้ภายในปีนี้ต่อเนื่องถึงปีหน้านะครับ แล้วก็นอกจากนั้นโดยปกติเวลาการรับงานของการ bid งานของเวลเกตนะครับ ปีหนึ่งโดยเฉลี่ยในการ bid งานเนี่ยเราจะ bid งานอยู่ประมาณ 3,500 ถึง 4,000 โอกาสในการ success นะครับก็คือ เราก็มีอยู่ประมาณสัก 15-20% นะครับ ฉะนั้น Track Record เนี้ยก็จะพิสูจน์ได้ว่าในอนาคตเวลเกตก็คือสามารถจะ bid งานแล้วก็รับงานได้อย่างต่อเนื่องครับ